สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอน เกือบจะ5 โมงเย็นแล้วเนาะ ตอนนี้บีดอยู่ที่ไร่เป็นวันที่2นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือมือบีดเนี่ยครบ 24 ชั่วโมงแล้วเนาะตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว ตีซะว่าตอนเที่ยงแล้ว ที่โดน สัตว์ปริศนาต่อยเนาะไม่รู้ว่า เป็นตัวอะไร เมื่อคืนไปนอนที่โรงแรมก็นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่เพราะว่าปวดด้วยแล้วก็หมอ ฉีดยาชานะคะบล็อกนิ้วไว้เขาให้เอาออกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแหละแต่บีดไม่เอาออกเพราะว่าบีดทำงานที่ไร่ คือจับอะไรไม่ได้เลยชาตอนนี้ก็ยังชาอยู่แต่ไม่ปวดชาอย่างเดียวเพราะว่าหมอ ให้พยาบาลฉีดยาที่บล็อกค่ะบล็อกยาชา ไม่ให้แบบพิษมันรู้สึกปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กินยาฆ่าเชื้อร่วมด้วยแล้วก็ กินยาแก้ปวดด้วยเนาะ มาไล่ครั้งนี้ก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้มค่าอะไร ไม่ได้ทำงานเลยปวดมือแล้วก็ชามือนะคะ มือนะจะถอนหญ้าได้ฝั่งเดียว ข้างเดียว ไม่ใช่ฝั่งเดียว <laughs> ข้างเดียวเนาะ เดี๋ยวบีจะ หันกล้องกลับนะคะ เดี๋ยวบีจะหันกล้องกลับไปทางนู้น โอเคนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องดูหน้าบีหรอกเนาะ มือก็ ชาแบบสัมผัสไม่ได้แบบขับรถก็ต้องใช้อีกมือข้างซ้ายนะคะ ในการบิดกุญแจรถนะคะ ไม่สามารถบิดกุญแจรถได้ บิดปิดบิดเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้บิดเพิ่งปลูกต้นแก้วที่เอามาจากบ้านนะ นี่ต้นแก้วอันนู้น ต้นพุทธพิชยาบิดเอามาครั้งก่อนนู้นหลายเดือนละ2 เดือนละที่บิดมา อันนี้ก็เป็นปีละ ปีกว่าแล้ว สับปะรดสีเนาะ คือ หน้านี้ก็จะรกๆค่ะ รกๆยังไงเนาะ จะได้ยินเสียง อะไรเสียงวัวเสียงอะไรของชาวบ้านเนาะ แล้วก็ได้ยินเสียงชาวบ้าน เขา ตัดหญ้าให้วัวให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวบีจะพาไปดูอันนี้นะคะ นี่กระเจียวก็ยังมีขึ้นอยู่นะคะ ตอนบีดมานี้บีดมาวันที่13เนาะ วันไม่บีดขับรถมานี่วันที่12 สิงหาวันแม่พอดี แต่บีดไปไหว้แม่ก่อน บีดถึงมา นี่ค่ะกระเจียว เดี๋ยวบีจะพาเดินดูนะคะว่าเดือนสิงหาคมเนี้ยจะ มีอะไรที่ทำให้เรา รู้สึกดีไหม นี่สระน้ำค่ะ อันนี้ถุงที่บีใส่ต้นไม้มาบีเอามาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวบีจะให้ดูอะไร คุณผู้ชม นี่คืออะไรคะ เดี๋ยวบีจะเขี่ยดูนะขอเอาไม้ก่อน โอ้ยมือหนึ่งก็ชา บีขอไม้ก่อนนะคะคุณผู้ชม ไม่ บีไม่รู้ว่านี่คือเห็ดกินได้ไหม คุณผู้ชมเจ้าค่ะ มันเหมือนเป็นเห็ดเนาะเดี๋ยวเอาเครือไม้ออกก่อน นี่ค่ะ คุณผู้ชม โผล่มากลางดินแบบนี้เลยกินได้ไหมคุณผู้ชม นี่จะน่าจะเป็นแมลงกินเขาเนาะ ตัวใหญ่มาก เห็นไหมคะ นี่มันคือเห็ดอะไรคุณผู้ชมเห็ดกินได้ไหม นี่ บีดไม่กล้าจับหรอกค่ะเพราะว่าบีดไม่รู้ว่ามันกินได้ไหมเพราะว่าบีดไม่ได้สันทัดเรื่องเห็ดเนาะ ถ้าบีดเจ็บไปบีดก็เอาไปให้แม่ดูอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีดอกเดียวแบบดู มันโผล่ขึ้นมา ผุดขึ้นมากลางดินแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม มีแมลงอุ้ยมีแมลงไต่ออกมันน่าเป็นเห็ดที่กินได้ใช่ไหม นะ ตกใจมาก โอ้ย คือมาสภาพตอนนี้ก็แบบคุณ อันนี้ก็คือย่านางที่บีดเอามาเมื่อวานเอามาตั้งไว้ตรงนี้ ย่านางกับผักหูเสืออะไร กับ อะไรที่อยู่บ้านที่กรุงเทพแหละ บีดยกกระถางมาเลยตั้งไว้ตรงนี้ค่ะไม่รู้เขาจะขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็คือตรงคุณนายตื่นสายที่รกๆนะคะ ปีนี้ บีดรู้สึกว่า ฝนมันหมดเร็ว เพราะว่าน้ำ ครั้งที่แล้วบีดมาเอาน้ำออกจาก มาระบายน้ำออกไปทางถนนเนาะ เพราะว่าน้ำมันท่วมข้าวแล้วก็ท่วมต้นไม้ คือบีดคือกลัวอย่างเดียวว่าต้นไม้ตายอะค่ะครั้งที่แล้วมาเนาะ ให้ดูค่ะ ตอนนี้มันงอมพระรามแบบนี้ละ คือมันแก่แล้วค่ะที่สวยๆที่บีดเคยถ่ายให้ดู มันก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งเห็นไหมคุณผู้ชม เป็นอีกแบบนึงจะมีต้นเอื้องแบบนี้ค่ะ ต้นเอื้องบีดเรียกเขาว่าต้นเอื้องแต่จริงๆเขาชื่ออะไรบีก็ไม่รู้ ต้นเอื้องแบบนี้ค่ะ เป็นสีขาวแล้วเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนเป็น สีแดงนะคะ โอ้ยเมื่อยเดินมาแค่นี้ก็เมื่อยแล้ว บานไม่รู้เลย ไม่รู้ไปไหนหมดบีก็งงเหมือนกัน เขาแก่หมดหรือเขาไปไหน มะพร้าวเอามา3ต้นปรากฏว่าตั้งแต่ตอนนู้นเหลือ2ต้นต้นนู้นกับต้นนู้นอยู่นี่ คือบีลืมนะคะบีไม่ได้เอาที่ กระเป๋าสะพายข้างหน้ามาด้วยแล้วบีก็ลืมปิดโทรศัพท์ แบตเครื่องใหญ่บิดหมดเกลี้ยงเลยบิดเพิ่งไปดูตะกี้นี่ ก็เลยไม่ได้จับ โทรศัพท์เลย ไม่รู้เหตุการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงเห็นไหมคะ สวยๆเนาะคุณผู้ชม โอ้ยทำไมสวยอย่างนี้ ชอบจังเลย นี่ตะวันนะคะ เห็นไหม สวยจังเลย ค่ะเพื่อนๆค่ะ บิดทักทายแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณที่รักกันและก็มาทักทายกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทักทายยามเย็นเนาะ